สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ เอชพีเอชพีขณะนี้เราอยู่ที่โดมมา ครับ เตรียมสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย ก่อนท่านจะลงจากรถ และนี่รถเราเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย หนึ่งสายพาน ว้าวว้าวว้าวติดตั้งให้หน่อยแล้ว ว้าวตัวเก่าใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยมันก็ติดขักแท้ เออมันก็ติดขักแต่ว่า มันมาติดบ่อ๋อใบพัดไม่ติด เออเนี่ยลมรั่ว แล้วใช่ไหมรังตัวนี้ไหมไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ แต่พัดลมไม่รู้ว่ารถไอ้คันนั้นอยู่ไหนใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออมันแตกกันไหมน่ะ
แล้วก็มันแตกอย่างนี้ถูกแล้วครับ
โอ้ยเย็นน้ำมันหาย วันนั้นไปอยู่ขนาดนี้ใช่ไหม
ไปก็หก เออ ได้เติมบอลเนี่ย
นี่เช้าเติมมานี่สองพัน
เออ
เหลือแค่นี้
ไปไม่ถึงบ้านเนี่ย
ถึงไม่ถึง
ขนาดเอียงนั่นเนี่ย
ต้องเติมอีกพันหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เพราะว่า เออได้เอาบินเอาบินนี่เติมแต่ต้องเติมเงินสดกลับบ้านนี่ ขอพ่อไปด้วย
เอาเงินมาด้วย
อันนี้ไม่ปิดป้ายดิเนี่ย
อย่า
อ้าว
เอาเอารถเข้าตอนเย็น
โอ้ยรถเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะบอกเด้อ เอารถคันนี้ไปเทสแล้ว ถ้าอยากขับคันนี้เชิญเลยเอาให้เลย
มันเป็นอะไร
เทสแล้วไม่เอา
มันเป็นอะไร
ไม่ดูดิ ต้องดับเครื่องก่อน แล้วบอกพ่อด้วยไม่ธรรมดา นี่ สองตัว
แต่อันนี้มาแต่แรกแล้ว แล้วก็น็อตตัวนี้ยิงใหม่แล้ว
อ่าไม่เป็นไร แล้วนี่นี่นี่บอกพ่อไปซื้อมา
แล้ว
โอ้เละเลยครับเละตุ้มเป๊ะ นี่ บอกพ่อซื้อตัวนี้ใหม่
มันโดนอะไรแตกอ่ะ
เออเก็บของเลย
มันฟาดที่แตก
แล้วมันแตก ไปโทรหาพ่อว่าขออันนี้ได้ไหม
อะไร
แบตเตอรี่ เอาจริง เอาลูกใหม่
แล้วก็ถุงลมรั่ว รถเอียงขวา
ฮะ
รั่วลมถุงลมรั่วเอียงขวา
เออ ถุงลมมาเปลี่ยนใหม่หมด รั่วเนี่ยมันเอียง
รั่ว
มันไม่รั่วหรอกมั้งยังไม่ได้เช็คเลยต้องไปไล่
รั่ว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  ไล่ลมใหม่ตั้ง
ยังไม่ไล่เอา
เอียงขวาเทเล่อยู่เลย
ฮะ
รถมันเอียงขวา
เอียงอ่ะมันจะต้องดึงตัวนั้นขึ้นไง ดึงไอ้แกนขาขึ้นดีๆ
เออช่างเขาทำให้
ผมไปเทสแล้วเอาไปเลย
เป็นยังไง
ไม่ผ่าน
เกียร์เกียร์หกเห็นไหมยากเข้ายากหน่อยนึงเกียร์หก
บอก เกียร์ไหน เกียร์หกอยู่ตรงไหน
อยู่ รถมันห้าเกียร์หรือหกเกียร์ตัวนี้
อ่า
ห้าเกียร์ห้าจะเข้ายากหน่อย
ตบแรงๆดิ
ตบแรงๆ
ตบแรงแล้วก็ดันขึ้น
โอ้ ต้องต้องต้องให้ว่างสุดๆนะ
ไม่ไม่วิ่งมาแล้วก็ใส่มาปุ๊บเกียร์สี่แล้วตบแรงๆตบมานี่แล้วก็ดันขึ้น ครับดูลมแม่งแรงมากเลย ต้องดับเครื่อง พอดับเครื่องปุ๊บ มันจะตัดแล้วก็มันก็จะอันนี้ ให้พ่อเขาทำใหม่เลย ไปดูการหน้าเดี๋ยวฉันจะทำคันนั้น ให้ใหม่เลย ฉันเอาไปเทสแล้ว
วันนั้นมันนิ่มดี
เรียบร้อยเลยเอาไปเลยยกให้เลยจ้ะ
แต่แต่คลัตช์จะสูงหน่อยหนึ่งนะคลัตช์ใหม่ตั้งไว้แค่นั้น
ฮะ
คลัตช์มันจะอยู่สูงหน่อยหนึ่งต้องปล่อยสูงๆเพราะว่าตั้งไว้แค่นั้น
เอา เอามาตั้งใหม่อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นคลัตช์ใหม่ไง เดี๋ยวขับไปค่อยไปตั้งเอา ตั้งปั๊มหน้า ตั้งสากหน้า
มัน ตั้งขาหน้าตั้งขาหลัง
ตั้งขาหน้าตั้งขาหน้าไว้ก่อน
อ่ะเขาบอกใช่ไหม เดี๋ยวโทรหาพ่อ
เพราะว่าจะตั้งไว้สูงหน่อยนึง
สูงเหรอไม่ชอบเลยว่ะ
เออมันแต่ก็นิ่มนะยกใหม่เลยดิ
นะ
ยกใหม่เลยดิ
ยกใหม่ทั้งหมดอะ
เออ
หน้ากับท้าย ไม่ใช่
สปริงคลัตช์เอาออกหมดเลยไอ้ยกออกไปเลย
อันไหน
เอาซื้อตัวใหม่มาใส่เลย
สปริงไหน
ไอ้พวกชุดชุดประกับของคลัตช์อ่ะเขาเรียกตัวอะไรมัน
สปริงดึงอะนะ
เออพวกตีนผีอะไรนั่นตัวนั้นแหละยกชุดมาใหม่หมดเลย
เออแล้วแต่
เอาตัวเก่าทิ้งกลับบ้านเลย
แล้วแต่ค่ะ
<laughs>
แล้วแต่เลย
เออแล้วก็มันนิ่มเลยทีนี้
อยากรู้ว่า แต่ตามหลักมารถมาแรกๆอะรถคันนี้เกียร์เข้าง่ายมากและนิ่มด้วย
อันนี้นิ่มแล้วเนี่ยแกะเลยเนี่ยแทบ
อันเนี้ย อันนี้สามเก้าเนี่ยไม่ผ่าน
เหยียบเหยียบคลัตช์แทบไม่รู้เรื่องเลยดิ
นี่ไม่ผ่าน
มันต้องทำอีกเยอะเลย
ผมยกให้เลย เอาไปเลย
ทำใหม่ทำใหม่อีกเยอะ
ขึ้นเขา เรียบร้อย ไม่แรง คันนู้นแต่นี่เดียวพุ่ง อันนี้ไม่ได้อวยนะ
อืมรอรอบหน่อยนึง
รู้เลย ฮะ
รถมันรอรอบหน่อยนึง
อ่ะแล้วไม่เอาอ๋อจะเก็บไว้ที่เดิมอยู่นะ เก็บไอ้สายพานเข้าไป
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเสร็จก็เข้ามาก็ฝนตก
เออเดี๋ยวให้เก็บพี่เอาของไปพี่จะกลับบ้านเลยป่ะเนี่ย
ก็เอาเดี๋ยวพักผ่อน
มีพัดลมป่ะอยู่บ้านนะ
เฮ้
พัดลมมีนอนไหม
ที่บ้านโน่นนะ
อ่า
โอ้บ้านก็ต้องมีแหละ ถ้าไม่มีก็เอาในรถนี่แหละไว้
อ่า อะไรนะ
เห็นมันอยู่ในรถหลายอันอยู่
เอาเรื่องของแม่เอาไม่ได้
ห้องนอนหรือห้องอะไร
รกมากเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่หรอกมันรีบไง ยัดยัดยัดเขานี้ยังยังไม่หมดอีกเอาหน้ายัดเข้าไปอีกเดี๋ยวไปเก็บแรงงานเอา
ก็นั่นแหละ เปิดเปิดต้อง
เจเบอร์เจเบอร์ เดี๋ยวดันนะครับจะจะไว้ไหนอ่ะ
ดัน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 
เอาสาวจะไปคันนี้เหรอ
ว่าใส่เสื้อผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้มันวางอย่างนั้นน่ะ
ของผม
ไม่รู้นี่ก็เสื้อเรา โอเคเดี๋ยวพ่อถอดให้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ก่อนไอ้ช่าง แล้วล้อฉันไปไหนอันหนึ่ง อ้าวเวรกรรมแล้วน็อตล้อหาย ช่าง อันนี้ฉันไปไหนล้อหนึ่ง โทรหาเลย
อะไร
น็อตล้อฉันนี่ นี่
ไม่รู้ไม่ได้ถอดไม่ได้เตะมันมีแค่นี้
มันไม่ได้มันมีครบ
ไม่รู้ก็รถเอามาแค่นี้จะไปมีอะไรไม่ได้เพิ่งเตะ
ระวังนั้นไม่มีเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนไม่ไหว
ก็รถมาแค่นี้ก็มีอยู่แค่นี้
ไม่ได้รถมีครบทุกอย่าง อ๋ออ๋อมันเป็นน็อตไอ้นี่ว่ะที่เมื่อวานเนี่ยที่ถอดออกไม่ได้
อันนี้ก็เอาเบอร์เดิมใส่แล้ว ตัวเก่าเออ
เบอร์เดิมมันไม่ใช่เบอร์เดิมหรอกเบอร์ใหม่
ไม่ไอ้ที่ที่เราถอดคู่แรกอ่ะ
ไม่มันต้องมันต้องตัวยัดดิ
นี่นี่ก็เอาไดตัวใหม่มาใส่นะเด็ก
ได้ตัวไหนตัวเก่าแหละ
เออที่เอาไปพันใหม่อ่ะ เออเห็นไหมมันก็จะ
มันติดติดยังกันตรงนั้นน่ะ
อืม
ไล่เช็คไดไฟขึ้นไหมยี่สิบแปดปอนด์
ขึ้นหมด ช่าง
ไม่รู้
ช่างเขาเช็คให้หมดแล้ว
เวรกรรมสั่ง
ก็ดูหมดแล้วยี่สิบแปดต่ำกว่ายี่สิบสี่คือไม่ชาร์จ
เออนี่นี่เดี๋ยว
เกินยี่สิบแปดคือเกินแล้ว ไม่ปกติ
ยี่สิบแปดนี่ขึ้นต่ำกว่ายี่สิบแปดนะ
อันนี้ก็ใส่อันนี้อันนี้คือ
อ้าว
มันจะเบอร์สอง
ได้ยินข่าวว่า ไปไหนครับย้ายรถนะครับ โอ้ยลืมเก็บสายไฟเก็บพัดลม เฮ้ย เรื่องเรื่องแกมีพัดลมไหมเนี่ยเอาจริงๆไม่มีเอานี่ไปเดี๋ยวเปิดเปิดนี่ดิเปิดนี่ดิ
ไม่มี ก็เอาในรถ ก็เอาในรถนี่แหละไปใช้
โอ้ยอย่ามามั่วเออแกนี่
เอา
เออไม่มีปิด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 
เปิดให้เปิดทำไม
ปิดเดี๋ยวจะหาพัดลมให้ไง
เปิดแล้วก็
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สมินนะครับเปลี่ยนรถครับครับผมไว้นี่ครับ
นี่ครับทุกคนครับ
ครับอืมอะไรทุกคนไปขึ้นคันนี้เลยไม่ให้ขึ้นหรอกคันนี้แซมนี่ไม่ขึ้นหรอกคันนี้